สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุเอามาถวาย
ครับเข้ามาประเคนเลยครับ เข้ามาเลย
ร่วมกัน
เอามา ถ้าเข้าไม่ถึงก็ต่อต่อเอามามามาเดี๋ยวรอก่อนรอเด็กก่อนรอเด็กๆก่อน
เอามา เอามา เอาเร็ว ชินเอา ชัดชัดเออเอาชัด
สา
สาธุ
ครับเสร็จแล้วก็ถอยกรวดน้ำมีน้ำมีอะไรกรวดไหมเตรียมน้ำ
ใจรับพรวันคริสต์มาส
ถ้าไม่มีก็กรวดในใจไปเลย
รับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภา
ลังอายุโทภะละโทที